คำเตือนโปรดใช้จักรยานในการรับชม วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งวินาที หากอายุหนึ่งวินาทีขอให้มีผู้ปกครองมารับฟังด้วย กดใจกดตามแล้วไปกันเลย
โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shark Man นะวันนี้เราจะมาลง Luffy เจ็ดดาวกันนะครับทุกคน ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็ตามช่องนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็เอามาปรับเปลี่ยนใช้ในรูปแบบของผมด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับ ก็ตอนนี้นะผมก็เหลืออีกหนึ่งผลนะครับผมแล้วก็เวฟสิบห้ากันแล้วนะครับทุกคนซึ่งจะบอกว่าหนึ่งผลเนี่ยถ้าดวงไม่ดีเนี่ยมันจะไปการันตีในรอบที่สามนะเพราะว่าการลงสามรอบเนี่ยจะการันตีผลหนึ่งผลนะผม แต่ว่าถ้าโชคดีเนี่ยบางคนก็อาจจะได้สามรอบติดเลยก็ได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ใช่คนโชคดีแน่นอนโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะได้ผลกันหรือเปล่า โอเคนะครับและนี่คือวินาทีสุดลุ้นระทึกอ่ะก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตาที่สองกันดีกว่า ไป และก็เข้าสู่ตาที่สองกันแล้วนะครับผมใครดูมันก็เดินตอกแตกตอกแตกออกมาแล้วนะครับทุกคน เออถ้าไม่สโลเนี่ยมันเดินเร็วมากนะทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่า ว่าเราเนี่ยจะการันตีหรือเปล่า มาดูกันได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่รอบที่สามกันนะครับว่าเราจะได้ชัวร์ๆแบบที่ผมบอกจริงหรือเปล่า เราจะข้ามไปเลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จบรอบที่สามแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้จริงหรือเปล่านะได้แล้วนะครับผม เพราะมันการันตีรอบที่สามนะ แต่ผมนี่ข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเรากดเล่นอัตโนมัติเนี่ย เราจะชนะหรือเราจะแพ้นะครับผมไปดูกันเลย ก็ใช้ ยี่สิบ เจมนะครับผมในการให้มันเล่นอัตโนมัตินะครับ มาดูกันนะว่าจะรอดหรือเรื่อง เรื่องร่วงนะครับผมนี่ก็ปรับเป็นคูณสองนะครับผมแล้วไปดูกัน โอเคนะมันก็อาจจะเร็วหน่อยนี่นะครับผมระบบมันไปวางไอหลังบ้านนะครับทุกคนมาดูนะว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้วางโคตรเปลืองตังค์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า มาดูด้วยกันนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมอ่ะเวฟที่เจ็ดเริ่มไม่ดีแล้วอ่าสรุปว่าแตกที่เวฟที่แปดนะทุกคนไม่ได้เรื่องเลยและนี่นะผมก็เหลืออีกลูฟี่หกดาวอีกสองตัวนะครับทุกคนก็เราจะมาดูกันนะ ใน อี พี หน้านะว่าผมจะได้หรือเปล่านี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ